สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ IONQ บริษัทคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่กำลังมาแรงมาก ๆ ในตอนนี้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งข่าว บทความ บทวิเคราะห์ต่าง ๆ เกี่ยวกับ IONQ เอง แล้วก็เอ่อคู่แข่งอย่าง Rigetti หรือ อาร์ จี ที ไอ ด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่ามีข่าวใหญ่อะไรบ้าง แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งล่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วภาพรวมอุตสาหกรรมควอนตัมตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ข่าว IONQ เยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เยอะมากจริง ๆ ครับ เรื่องที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดเลยนะ ถ้าดูจากสัปดาห์ล่าสุดกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็คือ IONQ เขาประกาศขายหุ้นเพิ่มทุนครับ ได้เงินไปถึง พัน ล้านดอลลาร์
โห หนึ่งพัน ล้าน
ใช่ครับ ให้กับ Heights Capital Management ที่ราคา ห้าสิบห้าจุดสี่เก้า ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งราคานี้สูงกว่าราคาปิดก่อนหน้าด้วยนะครับ อันนี้ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่สุดเลยนะ ในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ควอนตัม ตอนนี้ IONQ ก็เลยมีเงินสดในมือเยอะมากครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก บาทพันล้านดอลลาร์
ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะคะ แต่เอ๊ะทำไมเหมือนเห็นราคาหุ้น IONQ ยังดูผันผวนอยู่เลยคะ วันล่าสุดเนี่ยเหมือนจะลงไปเกือบเกือบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย ลบ แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันมีปัจจัยอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คือถึงแม้จะมีข่าวดีเรื่องเงินทุนก้อนใหญ่เข้ามาเนี่ย นักลงทุนก็ยังเอ่อยังมีข้อกังวลอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือบริษัทยังขาดทุนสุทธิอยู่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ขาดทุนไปราวๆ สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ แล้วก็รายได้ไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านดอลลาร์ แม้จะดีกว่าที่คาดไว้นิดหน่อย แต่ก็ยังน้อยกว่าปีก่อนหน้าที่ทำได้ สิบจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็มีความกังวลเรื่องกำไรในอนาคตด้วย เพราะเทคโนโลยีควอนตัมเองก็ก็ต้องยอมรับว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นพัฒนามาก ๆ การเพิ่มทุนเยอะ ๆ แบบนี้ก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้มีคนขายทำกำไรระยะสั้นได้เหมือนกัน บวกกับมีข่าวว่า ซี เอฟ โอ คุณทอมัสไครเมอร์เพิ่งขายหุ้นส่วนตัวไปมูลค่าประมาณ สอง ล้านกว่าเหรียญเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม
อ้าวเหรอคะ
ครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเป็นการขายตามแผนที่วางไว้ล่วงหน้าก็เถอะ แต่มันก็อาจจะกระทบความเชื่อมั่นบ้างนิดหน่อย
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันก็สะท้อนภาพการลงทุนใน Deep Tech นะคะ คือเหมือนเป็นการเดิมพันกับอนาคตระยะยาวมากๆ แม้ว่าตัวเลขตอนนี้จะยังไม่สวยเท่าไหร่ ต้องใช้ความเชื่อมั่นสูงจริง
ถูกต้องครับ การที่นักลงทุนกล้าใส่เงินมหาศาลเข้ามาทั้งที่ยังขาดทุนเนี่ย มันแสดงว่าความคาดหวังต่อเทคโนโลยีนี้สูงมากๆจริง ๆ แต่แน่นอนความเสี่ยงก็มี นักลงทุนก็ต้องจับตาดูใกล้ชิด แต่ว่านะ ก็มีข่าวดีอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่เรื่องน่ากังวล
ๆ อ๋อ มีอะไรบ้างคะ
ล่าสุดเลย IONQ เพิ่งได้สัญญาสำคัญครับ คือจัดส่งระบบควอนตัมขนาด ร้อย คิวบิต
หนึ่งร้อย คิวบิตเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ร้อย คิวบิต ให้กับสถาบัน KIST ที่เกาหลีใต้ เพื่อไปสร้างศูนย์ความเป็นเลิศด้านควอนตัมแห่งชาติแห่งแรกของเขา แล้วก็มีบริษัทวิเคราะห์อย่าง Benchmark ก็เพิ่งปรับราคาเป้าหมายหุ้น IONQ ขึ้นไปเป็น ห้าสิบห้า ดอลลาร์ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็ถือว่ามีสัญญาณบวกทั้งเรื่องดีลธุรกิจ แล้วก็มุมมองนักวิเคราะห์ด้วยนะคะ แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Rigetti Computing หรือ อาร์ จี ที ไอ ล่ะคะ ภาพเป็นยังไงบ้างพอจะเทียบกันได้ไหมคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าถ้าดูดีๆ แล้วเนี่ย ทั้ง IONQ และ Rigetti มีกลยุทธ์ที่คล้ายกันมาก ๆ เลยครับ คือทั้งคู่เป็นสตาร์ทอัพที่เน้นควอนตัมโดยตรง ไม่ใช่แบบบริษัทใหญ่แล้วมาเปิดแผนก ให้บริการผ่านคลาวด์เหมือนกันอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure พัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์เองหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็เข้าตลาดหุ้นผ่าน SPAC เหมือนกันด้วยนะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ คล้ายกันมาก
ใช่ครับ เป้าหมายการใช้งานก็เน้นไปที่ภาคอุตสาหกรรมเหมือนกัน พวก optimization machine learning เคมีอะไรพวกนี้ โมเดลรายได้ช่วงแรก ๆ ก็คล้ายกันอีก คือรายได้ยังไม่เยอะ ขาดทุนจาก อาร์ แอนด์ ดี สูง ต้องพึ่งสัญญารัฐบาล หรือโครงการนำร่องไปก่อน
แล้วอะไรคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดล่ะคะ ระหว่างสองเจ้านี้
หัวใจหลักเลยครับ คือเทคโนโลยี qubit ที่ใช้ IONQ เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า trapped ion หรือว่าการใช้ไอออนหรืออะตอมที่มีประจุไฟฟ้า มาควบคุมด้วยเลเซอร์
ค่ะ
ส่วน Rigetti เขาใช้เป็น superconducting คือใช้วงจรไฟฟ้าจิ๋วที่ต้องทำให้เย็นมากๆ
อ๋อ คนละแนวทางกันเลย
ใช่ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ นะแบบ ถ้าเปรียบเทียบกับโลก รถยนต์ไฟฟ้า IONQ อาจจะเหมือน Tesla ที่เป็นผู้นำตลาด Rigetti ก็อาจจะเหมือน Rivian ที่เป็นผู้ตามที่น่าจับตามากๆ มาแนวทางคล้ายๆกัน แต่ใช้เทคโนโลยีคนละแบบ
อ๋อ พอจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วในตลาดควอนตัมมีผู้เล่นรายอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ นอกจากสองเจ้านี้
มีครับ มีอีกบริษัทที่น่าจับตาคือ Quantum Computing Incorporated หรือ QUBT บริษัทนี้หุ้นพุ่งแรงมากครับ ในปีเดียวขึ้นไป สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โห สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ หลังจากเขาปรับธุรกิจมาเน้นเทคโนโลยีควอนตัมเชิงพาณิชย์เต็มตัว ก็เป็นอีกตัวที่ต้องดูครับว่า ราคาที่พุ่งไปขนาดนั้น มันมันสมเหตุสมผล หรือเป็นความคาดหวังที่อาจจะสูงเกินไปหรือเปล่า ก็เป็นอีกตัวอย่างที่สะท้อนความผันผวนและความน่าตื่นเต้นของตลาดนี้ครับ
ฟังมาถึงตรงนี้สิ่งที่ทำให้รู้สึกประหลาดใจนิด ๆ ก็คือ การที่ IONQ ได้เงินทุนมาเยอะขนาดนั้น พัน ล้านดอลลาร์ แถมเป็นราคาพรีเมียมด้วย ทั้งๆที่บริษัทยังขาดทุนอยู่เยอะมาก มันสะท้อนความเชื่อมั่น ความคาดหวังต่ออนาคตของเทคโนโลยีนี้สูงจริง ๆ นะคะ
ภาพทางเทคโนโลยีที่ดูดีมากๆ เนี่ย กับเงินทุนมหาศาลที่ได้มา ให้กลายเป็นผลกำไรที่จับต้องได้จริง ๆ ท่ามกลางตลาดที่ก็ยังผันผวน แล้วก็ตัวเทคโนโลยีเองที่ก็ยังมีความไม่แน่นอน ว่าจะไปสู่การใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์ได้เมื่อไหร่ยังไง
สรุปภาพรวมวันนี้ก็คือ IONQ ได้เงินทุนก้อนใหญ่เป็นประวัติการณ์มาเสริมทัพนะคะ แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องผลประกอบการกับความผันผวนของตลาดรออยู่ ขณะที่คู่แข่งอย่าง อาร์ จี ที ไอ ก็มีกลยุทธ์คล้ายๆกัน แม้เทคโนโลยีหลักจะต่างกัน ส่วนภาพรวมตลาดควอนตัมเองก็ยังคงคึกคัก มีผู้เล่นอย่าง คิว ยู บี ที ที่เคลื่อนไหวน่าสนใจมากๆ
ครับผม และสิ่งที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราไปขบคิดกันต่อก็คือ ด้วยเม็ดเงินลงทุนมหาศาลที่ไหลเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ ซึ่งมันดูสวนทางกับสถานะปัจจุบันที่หลายบริษัทยังขาดทุน แล้วเทคโนโลยีก็ยังอยู่ในช่วงตั้งไข่คำถามสำคัญก็คือ อะไรจะเป็นหมุดหมายสำคัญ หรือจะเป็นพัฒนาการแบบไหน ที่จะบอกเราได้ว่า ความได้เปรียบเชิงควอนตัมในเชิงพาณิชย์ หรือที่เขาเรียกว่า commercial quantum advantage เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วจริง ๆ คือจุดที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมมันแก้ปัญหาทางธุรกิจได้ดีกว่า หรือเร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ จุดนั้นแหละครับ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะย้ายสมดุลจากการเก็งกำไรในศักยภาพ ไปสู่ผลกระทบที่จับต้องได้จริง ๆ ในภาคอุตสาหกรรม